เรื่องเงินเงินทองทองไม่อินอินเลย
กำลังจะปลุกลูกสาว
เชื่อว่ามันยังมีคนอีกนับล้านคนที่ลงต่าง
ที่นอนยังไม่ตื่นเลย เก้าโมงครึ่งแล้ว
เรื่องอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะ มีคนเคยยุบตังที่บ้านไปแล้วไม่ได้คืนแล้วมันมีเว้ย
ดูดิ เก้งไปเก้งมาไม่รู้กี่รอบ แต่ไม่ยอมตื่น
สิบปีผ่านไปมันเอามาคืนสิบปีอันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ได้เราไม่รู้เรื่องเลยแล้วอยู่บ้านเอามาคืน
แหม นมหมด บางคนเห็นว่าน่าจะเอาขวดนมออกนะคะ
ฉันจะบอกให้ฟังว่า
แต่จีจับแน่นมาก
ไม่มีแต่มันเป็นหลักหมื่น นี่จำ
โอ้ย
จำรถได้ไหมรถคันเล็กๆสมัยก่อนรถกระป๋องตั้งแต่ปีสามห้าสามหก
นอนดิ้น จะตื่นขึ้นมาไหมนะ
เพื่อนก็บอกว่าซื้อต่อเดี๋ยวจะไปผ่อนให้ มันก็ไม่ได้ผ่อนให้ไปสองสามปีจนกระทั่งแบบเขากลับมายึดรถไป
เดี๋ยวนะคะ
ติดอยู่สองหมื่นห้า
โอ้ยท่านอนสวยมาก
มันมาคืนเมื่อปีที่แล้ว ยี่สิบปีแล้วนะ ยี่สิบปีอุตส่าห์แบบหาเบอร์แล้วเจอเฮ้ยฉันจะคืนเงินให้แก
ชีใกล้จะตื่นแล้ว
สองหมื่นห้าตอนนั้นตอนนี้มันน่าจะกี่บาทแล้ววะ โอ้โห จริงๆเป็นแสนเลยนะสมัยก่อนรถรถอ่ะ
รอไม่นานแล้วค่ะ จะตื่นแล้วเพราะว่านมหมดแล้ว
ผมคิดว่ายังดีก็ยังดี ยี่สิบปีไม่สาย สำหรับเขาแต่สำหรับเราสายสาย สำหรับสำหรับเรานี่เย็น ใครยืมห้าห้าหมื่นเพราะตอนหนูลำบากโทรไปมันบอกว่าแถวนั้นไม่มีเพื่อนเลยเหรอ ห้าปี
น้อยตื่นไหมลูก
จริงสมมติว่าถ้าคนใกล้ชิด
น้อยจ๋า
ทำใจลำบากก็คือต้องให้เลย
ตื่นก่อนเร็ว
topic ของเราอีก topic คือผู้ใหญ่ที่ปลื้มรักนี้จะไป
โวยวาย ไอ้โวยวาย อุ้ย เออ สวัสดีค่ะ โอ้ตื่นมาก็สวัสดีน่ารักจังเลยลูก อืมเป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ โอ้ยไปไหนอะลูก
ไม่เป็นไรเลยไม่ใช่เขา
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำอะไรอะ
ดูให้เขาหน่อยสิตอนนี้ยุ่งเหยิงทั้งลูกตัวเอง
ไปไหนอะ
คุณคุณเนี่ย
ดีๆนะเดี๋ยวตกเตียง อุ้ย อุ้ย
นี่ตอนนี้จะบอกให้ฟังว่า
นายจ๋า หาแม่เหรอลูก
แต่ว่าช่วงที่สิบเอ็ดมีนาเป็นต้นไปนะคะ
ฮะ หาแม่เหรอลูก
เดือนพฤษภาเนี่ยคุณโจช่วงนี้ดีๆหน่อย
ไหนดูไหนแม่ดูดิ โอ้ยแสบตานี่ลูก
คุยกันเลยนะคะเดี๋ยวยุ่งเหยิงที่ดีกว่าจะคุยนะ
จ๋า อ่ะแม่มีน้องมาให้ น้องเอาน้องสวัสดีน้องยังลูก สวัสดีน้องยังคะ
แต่ว่าเมื่อวาน
ไม่สนใจค่ะ
ผมเห็นเขาเจอกันเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมา
เอาน้องไปไหนแล้ว พี่นอยคะ พี่นอย หนูตื่นรอเล่นแล้วนะ ตื่นรอเล่นแล้วนะ นายจ๋า นี่ดมก้นซะเลย เอาไป โอเคนะบ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบายแล้วตกลงตื่นแล้วใช่ไหมคะ ตื่นยังคะ เฮ้ย ผมยาว ไม่ให้จับผมด้วย ขอมัดผมหน่อยนะ จะเอ๊ะ บ๊ายบาย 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 คนไหนตี้คะ ตี้อยู่ไหน ตี้อยู่ไหน ตี้อยู่ไหนคะ ตี้อยู่ไหนลูก เฮ้เฮ้ โอเค